น้องเบลก็เว้าในวิดีโอพร้อมมื้อนี้มาทุ่งนาจ้า
มื้อนี้มาทนนาจ้า
มากับแม่แบมพาแม่
มากับแม่แบม
มาเบิ่งหน่อไม้
มาเบิ่งหน่อไม้
อยากกินแกงหน่อไม้จ้า
อยากกินแกงหน่อไม้จ้า
ผู้ใดอยากอั่นเข้ามารับชมก็เข้ามาได้เด้อจ้า
ผู้ใดอยากมารับชมก็มารับชมได้เลยจ้า
มื้อนี้น้องแบมกับเอิ้นน้องเบลกับแม่แบมมาพามารับชมบรรยากาศทุ่งนา
น้องเบลกับแม่แบมพากันมารับชม เอิ่ม
มามาพาทุกคนมาชมบรรยากาศทุ่งนา
รับชม
น้ำคือไหล
บรรยากาศทุ่งนา
เห็นแม่แบมบ่ล่ะ
มันเห็น
เอากด บันทึกไว้ กดบันทึก สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อันมื้อนี้น้องเบลเลิกโรงเรียนแล้วนะคะ ลูกสาวเลิกโรงเรียนแล้วน้องแบมก็พามาเบิ่งหน่อไม้อยู่อันทุ่งนาย่าเฒ่านะคะ น้องเบลสวัสดีค่ะ น้องเบลล่า เบลล่า
อุ๊ยนั่นบอก
สวัสดีค่ะ เอาเดี๋ยวแม่พาไปเบิ่งหน่อไม้สวัสดีค่ะโอ้ยเบิ่งบรรยากาศทุกคนค่ะ บรรยากาศดีมากเลยพุ่นน่ะเพิ่นก็มาเบิ่งข้าวมาเบิ่งข้าวนาเพิ่นไปค่ะทุกคนเดี๋ยวน้องแบมพาเบิ่งหน่อไม้มาละ
แม่ระวังโทรศัพท์ตกน้ำด้วย
หืมน้องเบลก็ย่าง เดี๋ยว
แม่จับมือน้องเบลแม่น้องเบล
เดี๋ยวนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเด้อไปได้บ่
น้ำน้ำบ่อยากไปอ่ะ
ข้ามได้บ่ล่ะทุกเดี๋ยวสิ ไปข้ามข้ามได้บ่โอ้เก่ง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 เดี๋ยวรอแม่แบมด้วย ทุกคนค่ะเป็นอันกอไผ่อยู่อันขอบสระนาย่าเฒ่านะคะหมากหยังลูกเดี๋ยวแม่แบมข้ามไปก่อนจึ๊บ
ลูกสาวลูก
หมากอีหยังไปย่างอ่ะเบิ่งกอไผ่กอไผ่อยู่ขอบสระพอดีฝนตกฝนตกแทบทุกมื้อค่ะทุกคนแต่ว่าบ่รู้ว่า
แม่บอกว่าแม่เจอหน่อไม้
สิมีหน่อจักสองสามหน่อพอได้เอาไปแกงพอได้เอาไปแกงกินแซ่บแซ่บแกงร้อนร้อนหน่อไม้สดสดนี่แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งว่ามีหน่อบ่จ้ะมีหน่อมันบ่
แม่ผิด
หือมีหน่อมันบ่ล่ะน้องเบลมีจักหน่อบ่
มีแต่ทานอ่ะทานเต็มเลยอ่ะ
ฮะ
เจอหน่อไม้แล้ว
หน่อไม้ มีหน่อเดียวทุกคนค่ะ มีหน่อเดียวยุงก็หลาย ยุงก็หลายมีหน่อน้อยๆนี่แหละค่ะทุกคน
น้องเบล ไปดึงให้บ่
เดี๋ยวค่อยมา มาเบิ่งอีกรอบหน้า
เนี่ยน้องเบลเจอนะ
เดี๋ยวมาเบิ่งอีกรอบหน้า
เนี่ยน้องเบลเห็น
ไส มันหน่อใส่น้อยลูกหล่ะ มันหน่อน้อย เบิ่งบรรยากาศเป็นทุ่งนาอยู่ใกล้บ้านนะคะ ทุกคน ทุ่งนาใกล้บ้าน ทุ่งนาใกล้บ้านบรรยากาศดีมากเลย ว้าว อันนี้นะ นาใกล้ๆกันนะคะ ทุกคน นาย่าสิอยู่เถียงนาอยู่ฝั่งทางนั้นนะคะ อ่ะ บ่ได้หน่อไม้จากหน่อนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ เป็นทุ่งนาย่านะคะ มีสองฝั่งเลยค่ะ ทุกคน ฝั่งทางเถียงนาก็จะเป็นฝั่งทางนี้ อันนี้คือเถียงนาย่านะคะ ทุกคนค่ะ น้องเบลล่าน้ำไหลจากสระลงไป เพิ่นบอกว่า อู้ บ่เคยได้เล่น บ่เคยพามาเล่นแบบนี้จักเทื่อค่ะ ทุกคนค่ะเนาะ เอา น้ำไหลออกมาจากสระ ฝนตกน้ำท่วมนะคะ ทุกคน พุ่นน่ะ น้ำอยู่สระ น้ำเต็มสระเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อืม มีเด็กน้อยมาเล่นพร้อมนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ทุ่งนาของคุณย่า ย่า ย่าทวดนะคะ ทุกคน <laughs> บ่มีหยังหลายค่ะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็พามาชมบรรยากาศนะคะ ทุกคน มาเบิ่งหน่อไม้นั่นล่ะ บ่มีหน่อไม้จักหน่อ มันหัวแต่ขึ้นนิดเดียวเองนะคะ ทุกคน บ่ บ่ทันได้เป็นตาเอาไปแกงกินนะคะ ทุกคน ยังบ่หลายนะคะ เป็นหน่อเต่าหน่อสั้นๆ เอาไปก็เสียดายนะคะ ทุกคน เอาไว้ให้มันอันนี้ น้องเบลล่า พุ่นน่ะ เบลล่า เบลล่า คือลุกขึ้นเร็วๆ แบตสิเบิดก่อน ไปทุ่งนากลับมาแล้วนะคะ ทุกคนคะ สรุปแล้วกะบ่ได้หน่อไม้นะคะ ทุกคนค่ะเนาะ ก็คือมันเพิ่งขึ้นมาโผล่จากดินมาบ่หลายนะคะ ทุกคน ก็แค่สองสามหน่อ เดี๋ยวอีกจัก อ่า จักหน่อยค่อยไปเบิ่งอีกจัก อ่า และจากอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ฝนตกแทบทุกมื้อนะคะ ฝนตกมื้อคืน มื้อวานก็ฝนตกฟ้าร้องนะคะ ทุกคนค่ะ อ่า มื้อนี้ก็พาทุกคนไปรับชมทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ ไปกับลูกสาวหลานะคะ ทุกคนพาให้ อ่า ลูกสาวอั่นฝึกเว้าพร้อมนะคะ ทุกคน สำหรับมื้อนี้น้องแบมก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของน้องแบมนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกคน อ่า น้องเบลมาสวัสดีผู้ชมก่อนค่ะ อ่า
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ได้หน่อไม้บ่มื้อนี้
บ่ได้
ได้บ่ได้จักหน่อเลย มันเพิ่งเกิด
แต่เห็นอยู่หนอหนึ่ง
เห็นอยู่ เห็นอยู่
แต่มันอันเล็กมาก
อ๋อ อันเด็กมาก กำลังฝึกเว้านะคะ ทุกคนเนาะ อยากให้ อ่า อยากให้เรียนรู้ในการ อ่า ออกจากอ่าออกกล้องนะคะทุกคนจะได้แบบอ่าฝึกไปพร้อมแล้วก็น้องแบมอยากให้เขารู้ว่าเรามาเล่นโทรศัพท์เราใช้ประโยชน์จากโทรศัพท์ได้อิหยังแหน่บ่แม่นเพียงแค่ว่าเรามาเบิ่งอ่าที่แต่มันบ่มีประโยชน์ใช้โทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์ให้เกิดรายได้น้องแบมก็สิบอกลูกให้อ่าอ่าซึมซับไปนำแหน่นะคะทุกคนแต่ว่าเขาก็เขาก็บ่ได้รู้เรื่องอิหยังมากมายดอกค่ะแต่ว่าอ่าเห็นเราเฮ็ดทุกมื้อนะคะทุกคนเพราะว่าน้องแบมก็เป็นคนหนึ่งที่อ่าลุกขึ้นมาไลฟ์สดออกกำลังกายขายของออนไลน์น่ะค่ะทุกคนเนาะแรกๆที่น้องแบมขายของในออนไลน์อะลูกลูกลูกชายลูกคนอ่าใหญ่น่ะก็สิถามว่าขายได้จั่งใดขายของแบบใดไปส่งจั่งใดนะคะทุกคนน้องแบมก็เฮ็ดมาเรื่อยๆจนเขารู้แล้วว่าเวลาเราขายของออนไลน์เราสิได้เงินแบบใดเราไปส่งของแบบใดจนเขาซึมซับจนเขารับรู้แล้วนะคะทุกคนตอนแรกเขาก็ถามว่าออกมาไลฟ์สดออกกำลังกายเฮ็ดหยังแม่โน่นนี่นั่นนะคะมาที่นี่ก็พามาสร้างอ่าอ่าเฮ็ดคลิปลงคลิปในอ่า YouTube นะคะทุกคนเขาก็ถามนะคะทุกคนลูกก็ถามว่าเฮ็ดแล้วมันได้เงินแบบใดแม่เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิได้เงินนะคะทุกคนนี่ล่ะค่ะทุกคนพอเขาอายุอ่าอายุขึ้นเติบโตไปในวันข้างหน้าเขาก็สิได้เฮ็ดของเขาเองเขาก็สิได้อ่าเออได้รู้จากอ่าแม่มาแหน่เขาก็เรียนรู้ของเขาแหน่นะคะทุกคนนั่นล่ะค่ะน้องแบมอยากให้เขาอ่าเป็นตัวของเจ้าของแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเจ้าของเองแล้วก็อ่าฝึกพัฒนาเจ้าของไปนำแล้วเป็นเป็นมันมันเป็นอ่ามันเป็นสิ่งที่เราอ่าอาจจะบ่รู้หรือในอนาคตน่ะทุกคนถึงแม้เราสิเรียนมาเราอาจสิบ่ได้ทำงานในฝ่ายที่เราเรียนมาเรียนจบมาก็ได้นะคะทุกคนเนาะบางคนเขาเรียนจบมาอาจสิทำงานเกี่ยวกับเรียนมาบางคนก็บ่ได้เฮ็ดเกี่ยวกับเรียนมาก็ไปสำเร็จไปเติบโตในสิ่งที่เราชอบเราเราอยากเฮ็ดเฮ็ดแล้วมันถนัดเฮ็ดแล้วมันถ้าเราเฮ็ดแล้วมีความสุขมันก็สิเฮ็ดให้ให้เรามีความสุขแล้วในสิ่งที่เราเฮ็ดไปน่ะมันก็สิเติบโตไปในวันข้างหน้านะคะทุกคนค่ะนี่ล่ะค่ะเนาะถึงแม้เราสิใช้ชีวิตอยู่แบบบ้านบ้านการใช้ชีวิตอยู่แบบบ้านบ้านถึงแม้สิอยู่ไสถ้าเราบ่บ่ค้านเรารู้จักทำมาหากินขยันมีความอดทนมีความพยายามเรามีความตั้งใจในสิ่งที่เราอยากเฮ็ดแม้ว่าอ่าในสิ่งที่น้องแบมเฮ็ดหรือผู้อื่นเฮ็ดเราบ่เราบ่ถูกใจเราก็บ่สามารถที่จะไปอ่าว่าเขาได้นะคะทุกคนคือจั่ง อ่า คนที่อาจจะบ่รู้จักเราดีพอ มาเห็นน้องแบมใส่ชุดออกกำลังกายไลฟ์สด ก็ เขาก็บ่เข้าใจนะคะทุกคน เราก็บ่สามารถอธิบายให้เพิ่นเข้าใจได้นะคะทุกคน อย่างน้อยอะผู้เฒ่าข้างข้างบ้านเพิ่นก็ อ่า เพิ่นก็ถาม ถามแหน่ คือบ่ค่อยเห็นออกมาเล่นข้างนอกบ้าน เพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเราก็บ่ได้อยู่นอนอยู่นอนกินนะคะทุกคน น้องแบมก็ไลฟ์สดเพิ่นก็บ่เห็นบ่รู้เนาะค่ะทุกคน เออ เราก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดอิหยังภายในบ้านแบบบ่ได้ออกไป อ่า ในสังคมปานใดนะคะทุกคน น้องแบมสิอยู่แบบเมาะๆแมะๆนะคะทุกคนค่ะ ประมาณนี้นะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ น้องแบมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของน้องแบมนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ มื้อนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง บ่เจ็บบ่จนกันทุกคนนะคะ น้องแบมก็สิขอลาทุกคนไปแล้วนะคะ อย่า อย่าลืมส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ ผู้ใดอยากกดติดตามก็กดติดตามได้นะคะ น้องแบมขอลาทุกคนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ